สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 กับการดูดวงรายวันทั้ง 7 วัน ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 10 ค่ำเดือน 7 ปีฉลู มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะคะไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้น The Magician จะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีเขาเรียกว่า top form เหมือนกัน มีความพร้อมอาจจะได้ต้อง ใช้ความสามารถในการเอาตัวรอด ถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นที่ดี ด้านการงานอาจจะได้ติดต่อพบปะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ติดต่อเกี่ยวกับสถาบันการศึกษา เกี่ยวกับ โรงพยาบาล อะไรเหล่านี้ หรือต้องไปติดต่อกับผู้ใหญ่หรือวัดวา พอไพ่ขึ้น The Hierophant จะได้เจอคนใจดีค่ะ ถ้าหากไม่ได้เจอใครหมอก็ไม่เจอพระก็ไม่ได้เจอช่วงนี้ จะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่นะที่จิตใจดีพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะช่วยเหลือไปดีลงานติดต่องานอะไรในช่วงนี้ ในวันนี้ถือว่าเป็นวันเบิกฤกษ์ที่ดี ด้านการเงินแหมคนมันจะดีนะ ด้านการเงินขึ้นหนึ่งเมตรขึ้นหนึ่งดาบ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับด้านการเงิน ในการตัดสินใจใดๆที่คุณกระทำในวันนี้ จะไปเจรจาต่อรอง หรือ มีรายได้อะไรเข้ามา สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตัดสินใจจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะไปร้องขอต่อรองหรือไปต่อยอดทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินในวันนี้นะคะจะไปพูดไปคุย อาจจะได้รับเงินจาก ต่างประเทศจากถิ่นไกลแดนไกล มาดูเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ ส่วนใหญ่มันจะออกไปทางผิวหนังผื่นคันตุ่มน้ำอะไรเหล่านี้ ที่เหลือแข็งแรงสมบูรณ์ดี แต่วันนี้เป็นวันที่คุณอาจจะต้องลุยงานเยอะใช้สมองใช้พลังงานมาก อาจจะถึงขั้นอยู่ดึกอยู่โยงยืดยาวยังไงก็ดูแลสุขภาพให้มากนะคะ มาดูเรื่อง เลขนำโชคบ้างมีหนึ่ง ดาบขึ้นมาซ้ำนะคะ มี The Fool เด่นเลข1เลข9เลข0 3ตัวนี้ เด่นสุด1กับ9ค่ะ0ลองดูนะขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีสำหรับคนวันอาทิตย์ มาดูชาววันจันทร์บ้างค่ะ ในวันนี้ของไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันจันทร์คือคิงถือถ้วย มีเด็กถือเหรียญ ควีนถือดาบ 5 ดาบ และ 1 ไม้เท้า ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกเป็นคิงถือถ้วย วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ชิลๆสำหรับคุณนะ มีอุปสรรคเข้ามาละ มันมีคิงดาบ มันมีควีนดาบ มันมี5ดาบ แต่อุปสรรคนั้นน่ะ คุณแก้ไขและผ่านพ้นมันไปได้ด้วยสติปัญญา ด้วยความชำนิชำนาญในตัวตนของคุณ ถ้าหากเรื่องความรักความรู้สึกวันนี้ ถ้าหากจะต่อรองพูดคุยกัน ในเรื่องความรัก ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างดีนะคะ ใครมีปัญหา กระทบกระทั่งกับคู่รัก ถ้าจะใช้วันนี้ในการพูดคุยต่อรองง้องอนดี แต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเลย ไพ่ใบนี้ให้คุณกับเรื่องความรักความรู้สึกมาก เป็นวันที่ความรักแทบจะไม่กระทบกระทั่งมีเรื่องให้หมางใจหรอก มาดูเรื่องการงาน คุณอาจจะได้เริ่มงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้เข้าหุ้นร่วมลงทุน หรือว่าได้ลูกจ้างลูกน้องบริวารเข้ามาเพิ่มนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะต้องออกงานอีเวนต์เยอะ ออกไปติดต่อผู้คน นำเสนอโครงการใหม่ๆ ได้จับได้ทำงานใหม่ๆ หากแม้นไม่ใช่งานใหม่เลย เป็นงานที่จับอยู่เป็นโปรเจกต์เก่าที่ run ต่อเนื่องอยู่ วันนี้อาจจะต้อง action เยอะ งานสำเร็จค่ะ action ยังไง มีปัญหาเข้ามาบ้าง ได้เจอคนงี่เง่าบ้าง พูดคุยยากบ้าง แต่ที่สุดแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ ด้วยความสามารถแต่เตรียมหัวใจไว้สู้หน่อยนะ เพราะวันนี้เหมือนคุณแบบคุณชิลจนบางทีสังเกตไหมว่าวันนี้ตัวเองเหมือน energy มันลด มาดูเรื่องการเงินบ้าง ขึ้นควีนถือดาบ ถือว่ารายได้วันนี้ก็ดูแลตัวเองได้ตามอัตภาพนะคะ ถือว่าอาจจะมีเข้ามีออกแล้วระวังเรื่องการจ่ายออกไปจากการเขาเรียกว่าควักเงินจ่าย เพื่อดูแลผู้คน มีภาระต้องรับผิดชอบ เข้ามามากก็ออกมากวันนี้จะจับจ่ายอะไรก็ตาม ทบทวนดีๆ อย่าใจใหญ่ใจโต เพราะภาระมันรออยู่ ด้านสุขภาพให้ระวัง ปวดหัวไมเกรน แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ ที่เราต้องไปปะทะกับคนแล้วเราต้องกดตัวเองเอาไว้ค่ะ ตลอดทั้งวันสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้ผ่านพ้นไปได้ ระหว่างวันให้กำลังใจนะคะ อาจจะต้องเจออะไรบ้างที่มากระทบตัวคุณนะไม่มีปัญหาหรอกคุณนะชิลๆสบายๆ แต่คนที่เข้ามากระทบคุณ มันทำให้คุณพลอยเครียดตามเขาก็ทรงตัวเองให้ดีๆ เพราะ energy วันนี้เราก็มีพลังในตัวเองอยู่แล้ว มีสติปัญญาในการที่จะ ผ่านพ้นมันไปได้ ประคองให้มันหมดวัน เพราะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีอุปสรรค มาดู เลขนำโชค มี The Hangman ให้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ แล้วก็ ผู้ชายจะให้โชคเลขที่เด่นก็คือ 1 2 1 2 แล้วก็ 5 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ มาดูชาววันอังคารนะคะ ชาววันอังคารวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่กลุ่มเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้นเด็ก ถือถ้วยเลย มีสเตรนมี6เหรียญ2ไม้เท้า และ The Magician วันนี้ในด้านความรักความรู้สึก เอาเรื่องความรักก่อนขึ้นเด็กถือถ้วย วันนี้ความรักความรู้สึกความสัมพันธ์กับคู่รักคู่ครองเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ค่อนข้าง จีจ๋าหวานแหวว มีเรื่องกระชุ่มกระชวย อาจจะมีความรู้สึกอยาก อยู่ใกล้แฟนมากขึ้น เหมือนตัวติดกันมีภาระหน้าที่บางอย่างต้องไปอยู่ด้วยกันอะไรเหล่านี้ ส่วนคนโสดในเรื่องความรักความรู้สึกวันนี้ถ้าเล็งๆใครอยู่แล้วมองอยู่ ถือว่าเป็น วันดีวันสีมงคลนะคะ ถ้าจะเข้าไป เจรจาต้าอ้วยพูดคุยเปิดเกมจีบ ถือว่าเป็นวันที่ดีที่จะเริ่มต้นด้านความรักความรู้สึก ในด้านการงานขึ้นสเตรน ด้านงานอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะถ้าสเตรนมาเนี่ยคุณต้องใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างมาก ใช้การเจรจาต่อรองอาจจะเจอกับคนที่คุยยากพูดยาก แต่ไม่เหลือบากกว่าแรงค่ะ คุณสามารถจัดการกับปัญหาได้ อาจจะต้องคุยกันเจรจาต่อรองทำข้อตกลง ทำเรื่องสัญญางานอาจจะยาก แต่ก็มีศักยภาพ ทำผ่านพ้นไปได้ จะได้มีลูกน้องหรือบริวารหรือผู้คนที่อยู่รอบตัวพร้อมที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ติดขัดอะไรวันนี้ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ แต่เตรียมใจรับกับความเหนื่อยหน่อยนะ มาดูด้านการเงินขึ้น6เหรียญวันนี้ถ้าหากจะต้องช้อปปิ้งมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายใดๆ6เหรียญมาเนี่ยเอาเบาๆ1 1เลยเอาระดับ1เลยแหม1 1เน้นคำจัง อาจจะได้ทำบุญสุนทาน อาจจะมีคนเข้ามาพึ่งพาหยิบยืม ก็ไปไข้ครวญดูนะว่าจะให้หรือไม่ให้ หากจะต้องออกไปจับจ่ายใช้สอยอะไร ก็ขอให้ใจเย็นๆ อย่าแบบเห็นของเซลล์แล้ววิ่ง เพราะวันนี้จะเป็นวันที่กระเป๋าฉีกทำไมถูกยืม ตัวเองก็จะใช้จ่ายแบบสนุกจนลืมตัว ด้านสุขภาพระวังขาหัวเข่าค่ะ อย่างอื่นไม่มีอะไร วันนี้ถือเป็นวันที่ดีสำหรับ ชาววันอังคารนะคะ มาดูเลขนำโชคบ้าง มีเลข3เลข7แล้วก็10นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันเฮงสำหรับชาววันอังคารนะคะ มาดูวันพุธบ้างนะคะไพ่ซ้ำกันกับคนวันอังคารนะคะ มันเป็นไพ่คนละชุดนะหมอหยิบคนละที่คนละที ขึ้นไพ่ เด็กถือถ้วย มี6ไม้เท้า คิงดาบ3ไม้เท้าแล้วก็2ดาบ วันนี้ถือว่าเป็นวันของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับ ชาววันพุธนะคะด้านความรักความรู้สึก ถือว่า โอเคนะอยู่ในเกณฑ์ดี กับคู่รักคู่ครองอาจจะมีเรื่องจุ๋งจิ๋ง กวนใจบ้างแต่ที่สุดก็ยัง พูดคุยกันได้ มี จุดลงตัวที่ค่อนข้าง เข้าใจกันถึงแม้จะมีเรื่องกระงุ้งกระงิ้งเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าลิ้นกับฟันนะคะไม่รุนแรงส่วนคนโสดวันนี้ถือว่าเป็นวันเปิดเกมถ้าหากจะคิดจะเริ่มต้นพบใคร เปิดใจกับใครถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะแต่อย่า ด้วยหน้าไพ่สิริรวมทั้งหมดเขาเรียกว่าอย่าออกตัวแรงค่อยๆเป็นค่อยๆไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปแบบซอฟๆถ้าหากมัน จะเผยใจเผยตัว 100% ดีไหมเอาแบบ 60-70 แยบๆไปก่อนอย่างนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้านการงานท่านใดที่รองานรอการเรียกตัวโปรเจกต์งานอะไรที่ดันเอาไว้ทำเอาไว้วันนี้จะได้รับข่าวดีนะคะเป็นวันที่คุณจะเรียกว่าเจองานละเอียด ใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงานอาจจะผ่านพ้นไปได้ ช้าสักนิดนึงอาจจะเริ่มต้นช้าดำเนินการได้ช้า แต่จบวันก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้แบบหวุดหวิดนะคะไม่ได้ smooth สักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวบอกอาจจะต้องมีการแก้มีการติติงอะไรบางอย่าง แต่ความสำเร็จมันจะมาสู่แหละมันไม่เต็มร้อยอ่ะวันนี้จบวันเรื่องงานอาจจะไม่เต็มร้อยติดนิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะเรื่องการเงินขึ้นคิงถือดาบ ด้านรายได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้ตามอัตภาพมี จ่ายเข้าจ่ายออก อาจจะต้องชักหน้าชักหลังกันบ้างนะ วางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายอาจจะต้องหมดเปลืองไปกับบริวารหมดเปลืองไปกับเรื่อง การสื่อสารใดๆนะจ่ายค่ะโทรศัพท์จ่ายนู่นจ่ายนี่ก็ยังไงก็ขอให้เตรียมการไว้ มีจ่ายมี support อยู่แล้วเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ แข้งขาหัวเข่าเท่านั้นอันเกิดจากการเดินมากเท่านั้นเองมาดูเลขนำโชคบ้าง วันนี้เป็นวันที่ผู้หญิงจะให้โชคกับชาววันพุธนะคะ เด่นที่สุดก็คือเลข 6 แล้วก็เลข 9 เลขตัวนี้ก็ลักษณะเหมือนกันด้วยนะ ขอให้คุณ โชคดีในวันนี้ค่ะ มาดูชาววันพฤหัสบดีบ้างนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร มีควีน ถือถ้วยถือเหรียญ3ไม้เท้า9ดาบ8ไม้เท้า แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ วันนี้ไพ่กลุ่มเกณฑ์ชะตาเป็นควีนถือเหรียญเจ้าชะตาคนวันพฤหัสเหมือนวางแผนมีแผนอะไรในหัวที่ทำ plan เอาไว้เรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการงานเรื่องอาชีพนะคะ สิ่งที่ plan เอาไว้อาจจะมีเรื่องการวางแผนเรื่องการใช้เงินจะต้องใช้ยังไงต่อยอดแบบไหนต้องเอาไปทำอะไร มาดูด้าน การงานบ้างอาจจะได้ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศเป็นช่วงเวลาที่ต้องได้ดีลกับผู้คนหรือต้องเข้าประชุมนะคะ การติดต่อประสานงานของวันนี้ในด้านการงานถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าจะเข้าหุ้นร่วมลงทุนอะไรเซ็นสัญญาเพิ่ม มีเพื่อนร่วมงานมาเพิ่ม คนที่เข้ามาก็ถือว่าจะเป็นคนที่เก่งเรื่องงานนะคะ มีไอเดียที่ดี เป็นนักวางแผนเหมือนกันกับคุณถือว่า ในด้านการงานจะเจอกับคนจะเจอกับงานวันนี้ค่อนข้าง ลงตัว อาจจะมีกังวลบ้างเพราะคุณต้องการให้ทุกอย่างมัน perfect ต้องการให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่คุณคิดนะคะแต่เมื่อไปดีลกับผู้คนอีกคนนึงเขาอาจจะ เขาเรียกว่าความคล่องในการวางแผนอะไรแบบนี้อาจจะไม่ทันคุณแต่ไม่ใช่เขา drop นะเขาเรียกว่า มันอากระดูกเขาเรียกว่ากระดูกคนละเบอร์อย่างนี้ก็ได้ ด้านการเงินวันนี้อาจจะได้เงินจาก ต่างประเทศเงินจากการค้าขายเงินจากการติดต่อประสานงานเงินจากค้าขายออนไลน์ถ้าใครทำออนไลน์นะเพราะไพ่แปดไม้เท้ามันแทนเรื่องการสื่อสารการเดินทาง เงินอะไรที่ได้จากการเดินทางจากแดนไกลเงินตกเบิกบางก้อนที่คุณรออยู่ ก็จะได้รับนะคะเอาง่ายๆวันที่ 20-21 ในเงินรัฐบาลก็มาตกแล้ว ด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องความกังวลการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอตึงเครียด อาจจะเครียดแล้วไม่ค่อยรู้ตัวค่ะ หรือนอนดึกเกินไปไปดูแลสุขภาพเรื่องเหล่านี้จะพานให้ปวดหัวไมเกรนปวดกระบอกตาตาพร่ามัวนะคะ ตลอดทั้งวันเนี่ยยังใบสรุปยังเป็นเดอะสตาร์อยู่ต่อให้มีปัญหามีเรื่องจุกจิกบางอย่างอาจจะต้องปรับเรื่อง การงานบ้างติดต่อกับผู้คนมันดูวุ่นวายมันดู เหนื่อยสมอง แต่จบวันนี้ถือเป็นวันที่ดีนะคะอีกวันหนึ่งเพราะถ้าไพ่สรุปเป็นเดอะสตาร์เนี่ย ไม่ต้องห่วงอะไรมาก ยังไงก็ดูแลได้จัดการได้ มาดูเลขนำโชคบ้างนะคะ เลขนำโชคสำหรับคนวันพฤหัสบดี เลข2แล้วก็21ผู้หญิง วัย30อัพขึ้นไปให้คุณค่ะเขาเรียกว่า นารีอุปถัมภ์ผู้หญิงเสริมดวงในเรื่อง การนำโชคกับเลขนำโชคในวันนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณ เฮงแล้วก็ทุกอย่างจัดการได้สมใจปรารถนานะคะ มาดูชาววันศุกร์บ้างนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันศุกร์ขึ้นคิงถือไม้เท้า มี9ถ้วยมี8เหรียญ7ดาบและ2ถ้วยวันนี้ด้านความรักความรู้สึกของ คนวันศุกร์ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ความรักความรู้สึกกับคู่รักคู่ครองถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีอาจจะมีเรื่องบางอย่างต้องปกปิดกันบ้างเพราะ ส่วนหนึ่งอ่ะ คนวันศุกร์วันโดยฐานของไพ่ที่ขึ้นน่ะวันนี้ค่อนข้างต้องใช้วาทศิลป์ใช้วิธีโน้มน้าวจิตใจเมื่อเรื่องความรักอาจจะต้องมีคำพูดคำจาอะไรบางอย่างโน้มน้าวเพื่อให้คู่รักคู่ครองคล้อยตามนะคะส่วนคนโสด สำหรับความรักในวันนี้ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครก็ถือว่าอยู่ในช่วงจดๆจ้องๆอยู่ในช่วงของการโปรยเสน่ห์ถือว่าไม่เสียหายนะถ้าหากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครในวันนี้ มาดูเรื่องการงานบ้างชิลๆสบายๆค่ะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่แล้วขึ้น9ถ้วย อาจจะมี เขาเรียกว่าบางทีมันสบายจนอาจจะเหมือนคนไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้นะอาจหนักไปทางการใช้ไอเดีย ถ้าจะเหนื่อยหน่อยกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับร้านอาหารธุรกิจเครื่องดื่มอะไรเหล่านี้จะต้อง ใช้ความสามารถจะต้องเข้าไปลงงานคุมงานเพื่อให้ทุกอย่างมันโอเค แต่ถ้าเป็นงานอื่นวันนี้ค่อนข้างดูแลและจัดการได้ค่ะ ด้านการเงินขึ้น8เหรียญอาจจะได้รับเงินตกเบิกเงินที่เฝ้ารอบางก้อนมาถึงตัวถึงมือนะคะ ใครที่สนใจดูเรื่องหุ้นเรื่องอะไรวันนี้ไอ้ตัวที่คุณจับ ใครเขาอาจจะร่วงเขามีปัญบิตคอยมีปัญหาแต่ในตัวที่คุณจับอยู่คุณเล่นอยู่ วันนี้จะเป็นวันที่ทำเงินนะคะ ยิ่งเกี่ยวกับ อาหารเครื่องดื่มอะไรเหล่านี้ ถ้าหากไปจับเรื่องธุรกิจอาหารนะสุขภาพให้ระวังเรื่องแข้งขาหัวเข่ากระดูกและฟันนะคะปวดฟองปวดฟันเดินขาแพลงอะไรเหล่านี้ ตลอดทั้งวันวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็จะได้เขาเรียกว่าจะได้คู่กรณีคู่สัญญาเพื่อนร่วมงาน support ให้เรื่องการเงินก็ถือว่าเด่นระวังอย่างเดียวเรื่องสุขภาพความรัก ก็ยังดูดีอยู่เลย มาดูเรื่องเลขนำโชคบ้าง2ถ้วยมาซ้ำนะคะ เลขที่เด่นสำหรับคนวันศุกร์ก็คือเลข4และเลข2ให้ไปเสี่ยงกับยานพาหนะเลขของยานพาหนะด้วยก็ได้นะคะ บุคคลนำโชคสำหรับคนวันศุกร์จะเป็นผู้ชายขาวๆอวบๆขอให้วันนี้เป็นวันที่เฮงและวันที่โชคดีของคนวันศุกร์นะคะ มาดูชาววันเสาร์บ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ใบแรกกุมเกณฑ์ชะตาขึ้นคิงถือดาบวันนี้อาจจะดูตึงเครียดสักนิดหนึ่งนะคะเรื่องการงานหลายอย่างอาจจะไม่ได้ดังใจ เพราะมี3ดาบ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรงสำหรับคนวันเสาร์ที่ต้องออกแรงเยอะ action มากนะคะ ยังดีนะ สุดท้าย จบวันเนี่ยยัง มี1ถ้วยเข้ามาช่วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่ hardcore มากเลยสำหรับคนวันเสาร์ อาจจะต้องเครียดมีเรื่องให้กังวลใจเรื่องงานอาจจะไม่ได้ดังใจนะคะอาจจะมีคนผิดสัญญา ไม่รักษาคำพูดมีความขัดแย้งในเนื้องานต้องแก้ไขงาน ระวังความผิดพลาดในงานด้วยนะคะวางแผนรองรับแผน1แผน2เอาไว้เลย ระวังว่าจะกระทบกระทั่งกับ ผู้คนที่อยู่รอบตัวเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ให้ระวังคำพูดคำจา ถ้ามีอะไรที่มันร้อนหูมีการนินทาการผิดสัญญาการไม่รักษาคำพูดทำให้งานเสียหายขอให้ใจเย็นนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เจ้าชะตาเป็น คิงดาบอ่ะ ไม่ค่อยยอมใครแล้วในตัวที่จะสร้างเรื่องสร้างปัญหาคือตัวงานเลย คนที่อยู่ในงานที่เราร่วมงานด้วย มาดูเรื่องการเงินบ้างวันนี้มันดูตึงในหลายๆเรื่องการเงิน กลับผ่านไปได้ด้วยดีนะคะมีอุปสรรคแน่นอนหนึ่งดาบมาไม่ต้องห่วงแต่ความสำเร็จมันมีให้เห็นอยู่อย่ากังวล รายได้ใดที่เข้ามามีเงินตกเบิกใดที่เข้ามา อาจจะล่าช้าเหมือนดีเลย์แต่ที่สุดก็มา ไปติดต่อประสานงานเรื่องเงิน จะไปดีลไปหยิบยืมหรือไป ติดต่อสถาบันการเงินวุ่นวายนิดนึง แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ สุขภาพให้ระวังโรคเก่าที่เคยเป็นกลับมากำเริบ โรคประจำตัวอะไร อะไรนะกรดไหลย้อนไหม ระวังตัวเองปวดหัวไมเกรนไหมกระเพาะลำไส้เป็นหรือเปล่า โรคประจำตัว ขอให้มีระเบียบเรื่องหยูกยาที่ต้องกิน ไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างก็ได้นะวันนี้ลองแวะไปหาหมอสักนิดนึง ตลอดทั้งวัน hardcore ยังไง แต่สุดท้ายงานต่างๆ อุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อมีหนึ่งถ้วยเกิดขึ้น มันเข้ามาเพื่อให้คุณเคลียร์ให้จบ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพื่อรอรับสิ่งใหม่ๆ ที่ดีๆ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ เหนื่อยหนักแค่ไหนจบวันคุณก็เคลียร์ทุกอย่าง คัดตัดจบได้เหมือนกัน มาดูเลขนำโชคบ้าง แหมมีทั้งคิงดาบควีนดาบมาเลยนะ เลขเด่นสำหรับ คนวันอาทิตย์ เอ้ยขอโทษทีคนวันเสาร์นั่นก็คือเลขหนึ่ง ตัวเดียวชัดๆเลย เบิ้ลหนึ่งมาเลย ผู้หญิง ให้คุณเกี่ยวกับเรื่อง เลขนำโชคนะคะ ดูที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยก็จะให้คุณ ให้เชื่อสัญชาตญาณของคุณแวบแรกตัวนี้ใช่แน่ชอบจังเลย สัญชาตญาณของคุณ จะนำมาซึ่งความเฮงนะคะ เด่นอยู่ตัวเดียวโดดๆเลยคือเลขหนึ่งขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคนวันเสาร์นะคะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อย่า เครียดจนเกินไปผ่อนคลายบ้าง ในวันนี้มันเหนื่อยมันหนัก แต่คุณผ่านได้ แน่นอน ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็กรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หมอนินด้วยนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามมาได้ จะได้เข้ามาตอบ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ